สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ
ผมไม่รอครับผมแค่มาแป๊บๆแล้วผมก็ไปผมผมคิดว่าเขาอยู่จะเอาข้าวมาให้เฉยๆแล้วมาให้กำลังใจสักครู่หนึ่ง คืออย่างน้อยตอนนี้ หนึ่งเดียวคนนี้ก็บอกแล้วบอกน้องแนนว่าตอนนี้เหลืออัญชลีอยู่คนเดียวคือผมเนี่ย แล้วจะทำยังไงอ่ะถ้าผมไปคนหนึ่งสมมติผมถอยคนหนึ่งทุกคนรู้สึกยังไงครับแป้วเลยนะ
อ่า
แป้วเลยนะไม่ไม่อ่อนอย่างเดียวนะผมว่าแป้วเลยนะหายใจกันไม่ทั่วท้องเลยนะ นะ เออเพราะตอนนี้เขาเขาอย่างน้อยผมแบกรับข้างหนึ่งไว้แต่หาทนายคนหนึ่งมาแบกรับอีกข้างหนึ่ง มันเป็นเรื่อง ปกติที่ ขนาดติดคุกอยู่ในห้องขังยังผ่านมาได้เนาะ แต่แค่นี้มันต้องได้สิวะ เพียงแต่ว่าปัญหาคือจะผ่านยังไงท่านเองจะใช้อุปกรณ์ตัวไหนมาช่วย ทนายมีเยอะก็จริง ทนายมีเยอะก็จริงแต่ทนายที่ มีคุณลักษณะอย่างคุณตั้มเนี่ยมีไม่ไม่ไม่เยอะนะ แต่ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ทนายมีเป็นแสนคนลงไปสกลนครเนี่ยมีเป็นร้อย แต่ทนายที่จะมีคุณลักษณะเหมือนคุณตั้ม จับตัวได้นับตัวได้เลย นะเพราะฉะนั้นทำไมเหตุนี้ถึงเราลุงพลถึงต้องจ้างคุณตั้ม ไอ้จ้างก็บอกไม่รู้เห็นบอกไม่มีการจ่ายอะไรเงี้ยไม่รู้ นะครับแต่สำหรับผมทำสัญญานะครับย้ำอีกทีนึงนะครับ ผมทำสัญญากับป้านะครับ ผมต้องการตรงนี้แหละครับเป็นหลักฐานเพราะว่าหลังจะได้ไม่ต้องเถียง แต่พอกำกำกวมคุมเครือมันก็เป็นข้อเถียงแต่ละฝ่ายไปพิสูจน์กันเอาเอง นะฮะ ทีนี้เราจะทำกันยังไงล่ะ ฝ่ายหนึ่งก็ดีใจฝ่ายหนึ่งก็เสียใจนี่แหละมนุษย์ ธรรมดาน้องแนน อยู่หลายวันเหรอ
มาพร้อมกับพี่นันจุค่ะ
อยู่ อ๋อแล้วนี่อยู่กี่วัน
พร้อมกัน สองวันแล้วค่ะ
แล้วหมายถึงต้องอยู่ยาวเลยไหมอยู่จนกว่าลุงพลจะกลับเหรอ
<laughs> ค่ะ
น่าดูเอ้ทำไมช่องอื่นไม่มาช่องอื่นมาไหม
มามาอยู่ค่ะ
อ๋อเหรอ
แต่ว่ายังไม่ได้เข้ามา
แล้วพี่น้องนะที่ผมพูด ถึงนักข่าวไม่ได้ว่าไปเข้าข้างเขานะ ถ้าไม่ถูกผมก็โวยเหมือนกันนะ แต่ผมมีความรู้สึกว่า ไอ้เรื่องการคุกคามทางอ้อมทางตรงมันควรจะเลิกได้แล้วจากกกอก มันถึงเวลาที่พวกเราพัฒนาแล้ว คือพวกเราเป็นนักข่าวสนามมืออาชีพแล้ว หน้าตาน่ารักนี้ตีก็ลงเหรอ ไปแตะเขาเนี่ยไม่ใช่ห้าพันนะผมจะบอกให้แพงกว่าน้องฟ้านะจะบอกให้เขาเป็นผู้หญิงนะ
ไม่มีไม่มีใครตีนะครับเช้าก็ต้อนรับดีนะฮะ
อ่าดีมาผมพูด
ใช่ค่ะ
อ่าเมื่อเช้าเขาก็เข้ามาทักทายคุยดีนะฮะ
ถึง พี่ ทนายสมเกียรติพูดเปรียบเปรยเฉยๆ
ครับผม
ว่าถ้าใครมีแนวความคิด ก็ นะคิดว่าเป็นน้องเราอะไรก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
อ่า ก็ทักทายปกติครับ
แต่บางทีห่วงใยไม่อยากให้ตาชาญสัมภาษณ์เพราะว่า สิ่งหนึ่งคือเวลาตาชาญเขาพูดอะไรผิดไปมันก็ผูกพันลุงพล แต่จริงๆมันไม่ใช่ความคิดของลุงพล แต่นักข่าวไปถามตามพื้นฐานความรู้ ของตาชาญซึ่งบางทีตาชาญท่านไม่ได้รอบคอบ เพราะนั้นเวลาน้องถามอะไรตาชาญน้องต้องถามในส่วนที่เกี่ยวกับตาชาญเท่านั้น อย่าไปถามว่าที่คุณ ตากินข้าวยังเราถามได้เลย ใช่ไหมครับถ้าไปถามเกี่ยวประเด็นอื่นบางทีเขาก็ห่วงใย ว่า ปัญหาเดี๋ยวมาอีกแล้วเดี๋ยวผิดพูดผิดอีกแล้วฝ่ายนู้นก็เอาไป ไปยำแล้วก็ตัดต่อบางช่วง นี่น่ากลัวมากนะเมื่อวานผมย้ำน้องแนนมากนะว่าสัมภาษณ์ผมไป บอกลูกพี่ผมที่โต๊ะข่าวหน่อยนะ อ่านให้มันครบหน่อยนะพี่เด้ออย่าเลยขอเลยครับ จริงๆพวกนี้เขาก็โจมตีคุณได้ถ้าเขาจะเอาจริงๆอ่ะ แล้วมันเสียชื่อช่อง ผมขอเป็นตัวกลางระหว่างช่องใหญ่กับช่องเล็กนะ เราต้องทำงานร่วมกันได้บางทีบางอย่างบางทีช่องคุณก็ดึงเครดิตภาพไปหมด ทำไมเขาไม่ร้องอ่ะ เขาก็ร้องได้นะใช่ไหมเพราะว่าเรามองว่ามันเป็นการ ให้ความร่วมมือกันเฉยๆแต่เดี๋ยวนี้กกอกบรรยากาศเกี่ยวกับนักข่าวดีขึ้น ดีขึ้นเยอะดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ นะครับเพราะมันเข้าสู่กระบวนการศาลแล้ว นักข่าวช่องหลักก็ไม่สามารถที่จะละเมิดอำนาจศาลได้ นะครับต้องระวังเหมือนกันนะครับแค่นั้นเอง เนาะน้องแนนเนาะ ถ้ามีใครรังแกบอกพี่นะ แหมเหมือนนักคุ้มกันได้เลยเออผมจะมารำวันที่เก้าเนอะ ครบแสนแล้วเนอะ
โอ้
แสนกว่าแล้วเนอะ
พี่กับพี่ทนายด้วยค่ะ
ผม อันหนึ่งที่อันหนึ่งที่ผมสัญญาไว้ก็คือคุณนิชาภา ที่อยู่มุกดาหาร ผมจะต้องเชิญพี่เข้ามารำให้ได้คุณนิชาภาคือนายประกันที่ประกันตัวลุงพลน่ะ
อืม
คนนั้นผมจะให้รำเดี่ยว เพราะแกรำคล้ายๆนาคีเลย แกรำสวย พี่นิชาภาดูอยู่ว่าไม่รู้ ถ้าดูอยู่นะพี่เตรียมตัววันที่เก้าเคลียร์คิวให้ผมหน่อย เราจะรำกันสักตอนเช้าจะได้ไม่ร้อนดีไหมเพราะว่ามันมีงานเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเนาะ
แม่นอยู่ค่ะตอนเช้าไม่ร้อน
หกโมงหกโมงครึ่ง ผมก็จะมารำกับเมียผม อ่า เมียผมแล้วก็จะมีเพื่อนบ้านข้างๆที่เขายินดีกับผมอาจจะมารำกันสองคน นะครับอันนี้ก็เป็นชุดที่สอง นี่ชุดที่สามอาจจะเติมสีสันให้กับเด็กแก๊งจำปาหน่อยก็ได้ นะครับอาจจะจัดให้ผมสักโหล อะไรก็ได้ เนาะประมาณนี้แต่ถ้าเดี๋ยววันที่เก้าไม่สะดวกเราจะเลื่อนเราจะบอกที แต่ผมบอกกับเมียไว้แล้วเตรียมซ้อมมาเลยวันที่เก้าไหนๆก็ไหนๆมันมาแล้วนี่เนาะ เออแล้วก็ลุงพลอะไรก็อยู่ด้วยมั้งเก้าคงไม่ไปไหน แต่โปรแกรมไม่ค่อยแน่นอนเดี๋ยวนี้นักธุรกิจ เคลื่อนที่อยู่เรื่อย เนาะ โอเค เป็นไงบ้างครับอากาศดีนะ
หนาวแล้วลมหนาว
โอ้ โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรทุกท่านเนาะ คิดถึงอยู่ คิดถึงอยู่ครับเพียงแต่ว่า มันไม่รู้จริงมันก็ไม่อยู่แล้วเนี่ยตายเลยนะเนี่ยตรงนี้มาอีกวันพรุ่งนี้ดีกว่านะจริงๆอยากเจอตัว ไม่เจอก็ไม่เป็นไรเผื่อเขาดูอยู่ นะเอา
สวัสดี
นะเผื่อเขาดูอยู่เนาะ
คุณสุวิชา
โอเคงั้นไม่มีอะไรไปนั่งไหนร้อนเนาะ
อ่าทนายจะไปนั่ง
กินกาแฟไหม
กาแฟไม่เปิดครับ
คุณเกียร์เมื่อแล้ว
เมื่อแล้วเหรอ
เมื่อแล้วเห็นเขามา
เออจากกีรอดแล้วเนอะ
เห็นแล้วในไลน์นี่
มันรอดเลยเนี่ยผมโทรตามมันทั้งคืนเลยนะ เออไปเจอพี่เกิดผลด้วยนะโชคดีไปหน่อย คือดวงมันก็ดีเหมือนกันนะ คล้ายๆมันจะตาจะจะขาดจะขาดมีคนมาอุ้มมันอยู่เรื่อยเลยนะไอ้จักรีเนี่ย นะ
ลุงลุงเปิด
อ้าวคุณคิดดูร้อยมาพันปีทำไมต้องมาเจอทนายเกิดผลที่ศาลสมุทรปราการ
ลุงเปิดสินค้าตัวใหม่วันที่สิบค่ะพี่ทนาย ลุงเปิดสินค้าตัวใหม่วันที่สิบ
สิบ สิบเหรอ
ที่เก้าที่สิบ
ไม่ได้วันที่สิบถ้าเป็นงานของลุงเราอย่าเอางานมาซ้อนมันจะมันจะแน่นไป ลุงเปิดตัวก็เปิดตัวเลยไม่เป็นไรหรอก เนาะของผมมา มาเพราะวาระมันพอดีมันต้องมาร่วมงานเขาก็เลยหิ้วเมียมาด้วยดีกว่า ก็จะได้จบม้วนเดียว นะ โอเคเนาะ ไปหาที่นั่งดีกว่า
ขอบคุณพี่ทนายนะคะ
หาที่นั่งดีกว่าไป
ทนายสมเกียรติก็มาให้กำลังใจลุงพลนะคะ แต่ว่าลุงพลยังยังไม่กลับเนาะนะคะ ก็มายังไม่เจอนะคะ
สะกดยังไง ไม่รู้สะกดไม่เป็นตั้งแต่ชีวิตการเป็นทนายความมาผมไม่เคยเท
โอเคเนี่ยชื่นใจเลย
เอาตั้งแต่ว่าความมา ยี่สิบ กว่าปีผมไม่เคยนะครับ ไม่เคยทิ้งใครนะครับ
ข่าวดีเรื่องของการจะมารำครบหนึ่งแสนสอง
เอ้ยแต่ผมไม่ได้ว่าใครนะอย่าไปไปเปรียบเทียบนะ
ได้ยินหมดแล้วทนายจะว่าทำไมว่าเขาได้ยินหมดแล้ว
ได้ยินหมดแล้ว ดีใจแทนลุงที่มีทนายยังอยู่
ก็ไม่รู้ใครกลัวไม่กลัวไม่รู้แต่ว่า โอ้โหโทรมาเว้ย
โอเคครับ
ไป
โอเคครับ
หาที่นั่งเลยครับ
ไปไปบ้านป้าโช
ก็
เอาข้าวมาให้แล้วนี่ก็อยู่เว้ย
เป็นการมาให้กำลังใจลุงนะคะ แต่ลุงพลไม่อยู่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ